ภาพตัดกลับมาครับผมที่การปาร์ตี้โต๊ะจีนตรงนี้ผมกำลังจะปาร์ตี้โต๊ะจีนแล้วผมโอ้โหโดนล้นเรียกต่อว่าตอนนี้ผมโอ้โหมีสิทธิ์ถึงขั้นยุบพรรคแล้วที่ผายแล้วเสีย Token of Life ไปผมไม่รู้ไปเอามาเมื่อไหร่ตอนนี้ไหนหาผมแตกไปหนึ่งก่อนนะ โอ้โหเอาอีกแล้วผมอวตารเสี่ยงคุกกูเอานะครับกูก็เสี่ยงไปกับทุกคนนะผมเสี่ยงทุกวันเอาละอวตารกูยังไงตี
I am Nightmare.
ผมจะพูดมาได้แต่ว่าดูเหมือนว่าเกมจะพลิกแล้วผม ulti ไปหนึ่งทีแล้วโอ้โหนี่ครับโดนแล้วแล้ว warp กลับบ้านอะไรก่อนแล้วผม bye bye เพื่อนโอ้โห นี่ครับยังไงครับ ulti แล้วครับผมหนึ่งทีรี skill วางสองทีโอ้โหระเบิดทีหายหมดเลยนะเมื่อกี้นะโคตรแรง
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับคือวันนี้นะครับเรากลับมาอีกครั้งนะผมกับอวตารเสี่ยงตายนะครับผมหรือว่าตาเสี่ยงคุกนะฮะ ใน EP ที่เขาเรียกว่าความจริงมันอยู่ในรายการอวตารกูมีนะแต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว รีวิวอวตารหายากมันไม่เกิดนะฮะเอาเป็นว่าอวตารเสี่ยงคุกนะฮะ <laughs> หลายคนเฮ้ยมันตัวมันยังไงวะมัน Thunder มันเหมือนอะไรวะ มันใช่หรือเปล่าวะ มันก็ไม่ค่อยเหมือนอะไรหรอกครับผมเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าเหมือนอะไรตอนนี้จัดก่อนแล้วผม Thunder บิงเกอร์มาแล้วผมผ่านแตกไปหนึ่งครับผมตึงแน่ครับและวิ่งใส่โดยแบ็กสมิธครับผมวิ่งใส่กันอีกแล้วผมไม่รู้ต่อถึงขนาดไหนนะนี่ผมวิ่งใส่ให้แบ็กสมิธครับผมแบ็กสมิธดูเหมือนว่าแบ็กสมิธจะเจอผมนี่ฮะเรียบร้อยและแล้วครับผมก็ถึงเวลาที่เราจะมาพูดถึงอวตารตัวนี้แล้ว หลายคนแบบว่าเฮ้ยเห็นแบบเราอวตารลุงตู่มาอวตารอะไรมารอบนี้นะครับเราเป็นอวตารที่เป็นอวตารที่เป็นอวตารอีกทีหนึ่งคือ
เออ เออ
อวตาร Inception ใช่
กรุ๊ปไลน์ อวตารกรุ๊ปไลน์นะครับผม
ใช่อวตารกลุ่มไลน์ช่วงนี้ฮอตนะฮะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ฮิตครับ ใครที่ไม่ ใครไม่พอใจใครก็เตะออกทีม จะไปยากอะไรใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่อะไรก็มึงเล่นส่งไปหนังโป๊ไปอ่ะ มึงบ้าปะเนี่ย
ก็ ไม่เป็นน่ะ ก็เตะคนอื่นออกไม่ถูกเหรอวะ
มึงเข้าใจไหมขนาดไลน์กลุ่มมหาลัยกูอะไรเงี้ยแบบกลุ่มไร้สาระกูอะกลุ่มส่งงานกูยังไม่กล้าส่งเลย
<chuckles>
ของแบบนี้นะครับผมใครเขาส่งเขาพลังเขาไปเสริมพลังกันวะ
คนเราไม่เป็นวันตายนะครับบอกเลย
ฮะ
ฮะ
พูดมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องพูดถึงเรื่องของ นี่จะกลายเป็นรายการข่าวแล้วที่หมาย
นิดหนึ่งก็ดูเอา
คุณ ใช่
นะเออ
สสราชลีคนหนึ่งนะครับผมที่ชื่อขึ้นต้นด้วยเอแล้วนะครับผมลงท้ายด้วยปรินานะฮะถ้าท้ายจริงๆคือไกลไกลด้วยไกลไกลมากไกลมากครับผมไกลมากนะคนละคนนะ มีนะเพื่อนผมชื่อเอนะครับบอกไว้ก่อนนะ
เอ้ย
ว่ากูโดนแล้วต้น ยังไงก็ประกันด้วย <laughs> วันนี้นะผมเรามากับน้องกระต่ายนะผมว่า คือเขาเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์ของตัวนี้นะมันจะเป็นแบบว่าฟันกระต่ายน่ารัก
เออแล้วก็อันติของเขาต้องบอกเลยว่าเวลาผ่าลงมาป๊าบ
นะ
จะมี ไข่ไก่หล่นลงมาแตกเป็นจิ๊บ ๆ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  เป็นลูกเจี๊ยบ ลูก
ใช่ครับผม
เออ ก็
มัน
มันมีที่มามาจากเล้าไก่ไง
บ่งบอก มันบ่งบอกเลยมันบ่งบอกเลยใช่มันบอกว่าทักษิณอยู่เรื่องเบื้องหลังลูกนี้ฮะ
เล้าไก่ โอ้โฮ
จบครับ
เอาแล้ว
เรื่องนี้ ไม่โอเคมากๆเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงกูบอกแล้วไอ้ต้นให้กูบอกไหมว่าเกิดอะไรขึ้นมึงตายเพราะอะไรมึงพูดแค่นั้นนะ ยังอยู่
รู้แล้ว
แสดงว่ามึงก็
โอ้โฮ
ใช้ได้อยู่นะ
ไม่ตายกูยังไม่ตาย
เอาละครับผมก็ประมาณนั้นฮะก็หาอะไรมาเล่นให้มันแบบว่าให้มันมีสีสันบ้างครับผมเพราะว่าเอาตามตรงเลยนะก็ไม่อยากจะแบบว่ามานั่งรีวิวนั่งเล่นเก่งเล่นโชว์ช่ำเล่นทั้งวันทั้งคืนนะ ก็จะหาอะไรมาให้มันแปลกใหม่ให้มันแบบว่าน่าสนใจมากขึ้นครับผมแล้ววันนี้ครับ ก็ มากับ เอนะครับผม เอ
<chuckles>
ก็น่ารัก ดูสิน้องกระต่ายของผมอะครับ โอ้โห น่ารักครับผมน่ารักกรุบกริบครับนี่ครับผมโนแมดหวดหนึ่งทีตีขึ้นและหวดตายไปครับผมเอาครับผมไนท์ฮาวครับ แม่ดวลเดี่ยวกับทางด้านของ โนแมดนะสู้ไม่ได้ครับผมโนแมดฆ่าไปครับ เอาแน่นี่ก็ไม่เห็นครับผมนี่ก็ไม่เห็นนะ
เฮ้ยมัน เออ
เฮ้ยเขาคิดว่าไม่เห็นจริงเหรอวะ
แต่กูวิ่งมาฟรีเลย เออเขาคิดว่าเราตาบอดเหรอวะใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนรอจับเลย
ฮันแน่ฮันแน่ แล้วฮุกมาโอ้เกือบโดน
อืม เกือบแล้ว
ไปได้ครับผม เอาแล้วครับผมเรื่องนี้ครับผมยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ผมโดนทุบอยู่ครับผมแล้วก็ตายไปฮะแล้ว warp กลับมาแล้วผมตรงนี้ไอ้ขออภัยไม่ได้ warp นี่หว่าเอาเจอเลยศาสตร์หนึ่งทีด้วย skill ผม1 2 1 1ที2 2ทียังขอ2อีกที ไม่เจอว่ะ เอาเฮ้ยอยู่นี่นี่ว่ะนี่ครับ skill ใส่ตัวเองครับเพื่อความวิ่งเร็วนะ มันไปแล้วฮะ เอาเดี๋ยวเรามาไล่ดูเรื่องของฮีโร่หน่อยดีกว่านะครับผม ทีมเราเองครับก็มีเดวลเลอร์ครับผมนำทีมครับเอ้ยขออภัยมีโนแมดนำทีมครับผมมีเราครับผม Thunder วิงเกอร์ มีแบ็กสมิธครับผม มีทางด้านของเดเมนเต็ดแล้วก็ เทมเพสครับผม ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้ฮะก็ง่ายๆครับเบาๆเบเบครับผมส่วน ฮีโร่นะครับผมอีกทีมหนึ่งก็มีเดวิลเลอร์ครับผมแรมเพจครับพีเดเตอร์ลิปไทและไนท์ฮาวครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรยากผมหวดหนึ่งทีจะตีครับผมแล้วไปแล้วครับผมโอ้เพื่อนแม่ง สับตีนแตกว่ะเฮ้ย โอ้โห เอาแล้วไง เอา Thunder ไปไล่หลังกันนะผมเขาเรียกว่ากดดันหนักกดดันหนัก กดดันจัดๆไปแล้วไปไหนแล้วเพื่อนเอ๋ยไปไหนแล้วเพื่อนเอ๋ยนี่จะผ่าหนึ่งผ่าหนึ่ง ผมไม่ได้วะแม่งหนีปะ กลายเป็นว่ากูวับมาปุ๊บแม่งใส่กันยับเลยครับผมดูนะ
โอ้ พยายามจะเรียกไฟนะ แต่ว่า ไปตรงไหนเขาก็วิ่งหนีอะ นึกออกเปล่า?
นี่ยังไม่ได้เห็นความอวตารรีวิวเลยครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูครับ skill หนึ่งของเราผมก็ประมาณนี้ฮะสวยๆเป็น skill ที่สามารถชิ่งได้นะครับผมมึงก็ใช้ skill หนึ่งให้กูดูเนี่ย
กูจะ ulti นี่
โอ้โห อ๋อนี่เป็นไก่เป็นไก่เป็นไก่
เออ ลูกไก่
มีอยู่สองตัวนะเมื่อกี้สามสองสามตัวนะน่าจะสองสามตัวเนี่ยนะ
ส่วน skill หนึ่ง เดี๋ยวรอแป๊บนึง ตรงนี้
ใช่ นี่ skill หนึ่งเป็นแบบนี้ผมก็เอาจริงๆนะมันเหมาะสมในการ เก็บสะสมนะเพราะว่าหนึ่งเลยด้วยความที่ว่าอวตารมันไม่ได้หายากหรอกครับผมแต่มันดูแปลกตาดีในเมื่อผมเป็น เราจะจำ Thunder Bringer ในแบบเดิมๆนะแบบว่าหน้าบึ้งๆนะแบบ ไม่ได้บ้องแบ๊วขนาดเนี้ย
เป็น อุรังอุตังใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้น
อารมณ์เหมือนคงโกอ่ะ ใช่ครับผมนี่เราไม่ได้มาคงโกเรามาเป็นกระต่ายน้อยคอยรักครับผมแล้วตอนนี้เดวเลอร์วิ่งขึ้นมาผมนี่ครับแล้วไล่กดดันเราหนักๆก็ฮุกแล้วหลบครับผมโอ้โหหลบไปหาเขาโดนกัดขนาดนี้ผมโนแมดเองก็บอกว่าทิพหายแล้วแบ็คมิตันอย่างนี้แล้วเราวิ่งหนีครับผมด้วยการผ่า skill ด้วยตัวเองครับและแล้วไปแล้วครับเพื่อนโอ้โหโดน ulti กลับมาอีกไอเด็กนี่มันอะไรของกูนักหนาวเนี่ยเฮ้ย โอ้โหกลายเป็นว่าเปิดไฟให้ทีมกับเพื่อนนะผมแล้วเพื่อนตีกันมันแล้วผมโนแมดหวดอยู่แต่ว่าเดินโนแมดเองก็ไม่รอดนะผมโดนลิฟไทยเหลาหน้าไปฮะ เหลาแตกว่ะ รับเน้นๆว่ะรับส่งว่ะรับแตกว่ะ โอ้พีเดแล้วก็ สนุกเลยครับผมช็อตนี้ฮะ ตีกันสนุกสนานเลยครับ ตีกันสนุกสนานเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห เทมเพสเราแม่งนักเลงจัดๆครับผม แต่อย่างว่าแหละเกมเนี้ยเทมเพสเรา เขาแบบไม่รู้จะ skill ให้ใครนะเอาจริงๆอะ เป็นเทมเพสนี่กูเหงามากเลยเนี่ยไม่มี skill อสักคนเลยฮะ ไม่มี skill แบบว่าเป็น skill หมู่นะจริงๆมีเราอะที่แบบกด ulti จากที่ไหนก็ได้นะครับผมเป็น skill ที่แบบกดปุ๊บแล้วก็ระเบิดหัวลงหัวนะได้ทั้ง map ครับผมสำหรับ ulti นะฮะ skill 3ก็เป็น skill ที่ มันไม่มีอะไรติดตัวแล้วผมก็ skill 2ดีกว่าหลักๆนี่ครับแต่ว่าถามว่า up ไหม skill 2นี่2กับ3นี่ skill หลักของเรานะครับ ความเก่งอยู่ที่ skill 3เลยนะฮะ ก็มันรุนแรงจาก skill 3นะผมทำให้ skill 2กับ skill 1มันแรงแต่ skill 1เอาจริงๆอ่ะมันก็จะเป็นสายฟ้าชิ่งไปชิ่งมาผมเราก็จะเป็น up นำเลยเพราะว่า เอ้ยไม่ดิเรา up ตามดิ up ตามเลยเพราะว่าใช้แค่1
นำแล้วก็ 3ตาม แล้วก็ 1 ไว้ลัดคลิปเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่2ไว้นำเลยครับผมประมาณนั้นฮะก็ไม่ได้มีอะไรครับผมจริงจังครับผมเอาจริงๆเลยสาระจัดเต็มนะผมอยู่ในคลิปอื่นๆนะครับ คลิปนี้คือมาด่าล้วนๆนะเอ้ยไม่ใช่มารีวิวนะผมมารีวิวนะฮะ
คุณโชว์ลูกไก่
ช่วงนี้ฮอตนะผมช่วงนี้ฮอตนะจะต้องหาครูปรีชาแล้วกูว่านะ
โอ้ย
<laughs>
ไปทุกวงการเลยเปล่าเนี่ยเราอะ
ความจริงก็คือความจริงครูภูมิใจในตัวเธอ
<giggles> โคตรเกลียด <giggles>
โอ้เดี๋ยวใส่กันแล้ว โอ้โห ผ่านหนึ่งทีก่อนนะผมแล้วพีเดเตอร์ดูเหมือนจะบินใส่เราครับนี่ครับมีเทมเพสเข้ามาผม skill ตีไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วเหมือนจะพาพวกมาเยอะเหลือเกินและเทมเพสดูดแม่งเลยผมนี่ครับผมแล้วตีครับผมและเราต้องวิ่งหนีก่อนนะผมเอ๋วิ่งหนีเอ๋นี่แหละเอ๋ยังไงเอ๋ เอ๋กลับมาได้ครับผมเอ๋ยืนยงคงวัดนี่เอ๋พาด้วยเก็บ2เอ๋เก็บ2ครับผม ใช้ไล่เลยอะ เอ๋วิ่งดิเอ๋ เอ๋ขึ้นบาแหลกเร็วเลยเอ๋จัดเลยนะ
ต้องบอกเลย
เอ๋เร่งเครื่องดีกว่าเอ๋เร่งเครื่องดีกว่า
โอ้ทีมนี่สเต็งเยอะว่ะ เพิ่งเห็นว่า 3 ตัว
ใช่เดี๋ยวท้ายเกมจะเอาไม่ไหวนะเว้ย damage จะพอหรือเปล่าถามจริงเหอะ มันต้องออกฮาคอนนะให้แบบโนแมดออกฮาคอนนะ
ใช่ ๆ มาตีใช่ไหม
ดี แพ้นะครับบอกไว้ก่อนนะถ้าไม่รีบขึ้นนะครับ โนแมดเกิดเนี่ยก็ยังไม่เท่าพีเดเกิดกับไนท์ฮาวนะครับ ยังมีลิปไทที่แบบสามารถทำ damage ได้นะตัวนี้ก็แรงครับ
เอาไว้เดี๋ยวคทาฟ้าทีมหน่อย
ขอคาถาฟ้าด้วยว่ะ เอาครับคาถาฟ้าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะผมว่าจะให้เป็น
ใช่
ulti แบบเป็นวงกลมนะครับคือวางองค์กลมไว้ตรงไหนใครเข้ามาก็จะโดนตุ้มตุ้มตุ้มชาร์จไป ก็ทีละกี่วิก็ว่ากันไปผมจะโดนเรื่อยๆเลยฮะ สูงสุดประมาณ5-6 ครั้งเนี่ยครับผมแต่มันแรงครับ เดี๋ยวเอาชัวร์ดีกว่าผม สูงสุด ทุกๆ3วิอะเนาะ ulti มันอ๋อมันไล่9วิครับผมก็คือ3ครั้งครับผมมีโอกาสโดน3ครั้งฮะ ไม่ใช่5ครั้งครับผมแรงเกินนั้นนะ3ครั้งก็จุกแล้วจริง
ใช่ ๆ 3 ครั้งนี่คือถ้า Tempest ดูดแล้ว เรา อัลติ โอ้โฮ เป็นคอมโบที่สวยมากเลยนะ
แบบเมื่อกี้นะแบบเมื่อกี้นะ
ใช่ ๆ ๆแต่ตอนนี้ก็
เสียดายครับผม
อืม
รอคาถาฟ้า
ตอนนี้อยากได้ re skill ก่อน อยากออก re skill ให้ได้ก่อน หา 2 ทีน่าจะพอไหวอยู่
อืม เอาฮะ Blacksmith ครับผมวันนี้กำลังทำคาถาฟ้านะครับผมให้เรานะ ส่วนเราก็ต้องทำเหมือนกันครับ นี่ skill 1ไป1ทีนะครับผมเอาเวลา creep ไปเลยครับผมใช้ไปครับ mana มันใช้น้อยครับ ยิ่งตัวนี้เป็นตัวแบบสายเวทด้วยครับผม item ที่ต้องออกก็เป็น item mana ทั้งนั้นฮะ spell เนี่ยแม่ก็ Spell Thunder นี่ก็ได้นะครับผมได้ mana นะฮะ
ด้วย
ใช่ อะไรนะ
regen mana ได้ด้วยนะก็ถือว่าดีหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ สำคัญตรงนี้แหละครับผม แล้วดูเหมือน Blacksmith พยายามจะออกมาเป็นคาถาฟ้าให้เราสักทีฮะแต่ว่ายังไม่ได้ครับผม
ให้เขาได้ของเขาเองก่อนตอนนี้ <chuckles> รอพักนึงแหละ
เราก็ยังต้องฟาร์มอยู่ครับผม แต่สกอร์ไม่ได้ต่างกันเลยนะสกอร์ 14-11 ครับผม ทำการรวบ เรียบรวบคลิป มึงไม่ดูเดือดเลยวะต้น
มันเป็นพีดีอ่ะกูก็ไม่รู้กูจะข้ามยังไง แค่เห็นก็ใจตุ้มๆต่อมแล้วไม่อยากเข้าไปเลยฮะกลัวเขากลัวตัวดำแล้วหัว
อ๋อ นี่ครับแยกกันไปครับผมแยกกันไปกันมาตอนนี้ จะได้จบเกมแล้วครับผมมาครับ เร่งเครื่องกันหน่อยเดี๋ยวเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อย โอ้เพื่อนโดนแล้วผมเต็มเพสครับ บอกเพื่อนออร่าครับผมตรงนี้ตรงกลางใส่กันอยู่ตีเอากวนติเลยกันขนาดนี้ตีอ่ะเอ้ยหวดสักทีอ่ะผ่าให้ก็ได้จบๆเอาแล้วผ่าแล้วนี่ผม skill 2ของเรานะผ่าอะไรก็ตามแล้วมีศัตรู wind walk อยู่จะเห็นนะผมถ้ารอบๆนะ
ได้แก้วอร์ดได้ด้วยของโคตรดีอันนี้คือเรียกได้ว่ามันเป็นตัวโกงตัวหนึ่งเลยนะเพราะว่า skill มัน cooldown เร็วมาก
ใช่ถ้ามันเกิดนะมันจะแบบว่าแรงมากๆแรงเกินอ่ะ นี่ครับเลือกที่จะไปเลนล่างครับผมเอาเลนล่างดีกว่านะ เยี่ยมยอดครับผมเยี่ยมยอดครับตอนนี้ ดันล่างกันแล้วนะฮะ เอาจริงเลยนะ
อีทีม
โอ้โห
ด้วยว่าหัวฟ้าหัวส้มปักกันตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้แล้วนายฮาวจ่อครับผมเราหนีแล้วตอนนี้ผมสับตีนแสบก่อนแล้วแรมเพจเข้ามาครับผมแล้วดูเหมือนว่าจะมาแตะต้องเหรอครับผมพอดีว่าผมไม่สนใจม้านะผมสนใจไก่ไก่ฮะแล้วจะฮุกอีกโอ้โห เอวิ่งเอเอ้ยกูซื้อเกิดแม่งเลยวะล่ะโอ้โหไม่ได้ว่ะเสียดายตังค์ว่ะ ซื้อมาก็อันตีไม่ตายอยู่ดีโอ้โหแล้วโดนหมดว่ะโอ้โห เอเป็นเหตุสังเกตได้ครับผม ตายหมดทีมโรแมนก็ที่ว่าแข็งๆก็ตายครับ
ผู้คนล้วนรักเอ
เออดิหนักหน่วงเด็กมันได้อยู่วะเนี่ย ยังจะเอายังไงครับ ยังจะเอายังไงครับมาอีกรอบนะครับผมรอบนี้มากันครบขบวนแล้วนะครับเขาจะแลกป้อมกลางกับป้อมล่างของเราครับผม เอาว่ะเราได้ป้อมล่างนะครับเราได้บาแลกเลยนะครับถ้าเขายังไม่กลับนะผมเขายังไม่กลับเราไถต่อนะบอกไว้ก่อนเอาคูโบต้านะครับเอาหัวถูนะเอาหัวถูไถนะ นี่ครับผมลงวอร์ดด้วยเป็นไงล่ะแล้วเคลียร์วอร์ดด้วยผมอันตรายนะเอากูกวักไม่ได้กูขึ้นบาแลกแม่งเลยแก้ยากนะ แก้ได้ทีกว่าจะได้
ปานิก
โอ้แล้วเปิดกันอีกแล้วผมนี่ครับไฮฮาวผมแล้วเดวเลอร์โดนกัดไอ้ขออภัยกัดแบ็คไม่อยู่ผมแล้วเพื่อนเราผมโอ้โหแท็บเล็ตมาไม่ช่วยอะไรครับผมเหมือนจะพูดมาได้แต่ว่าดูเหมือนว่าเกมจะพลิกแล้วผม ulti ไปหนึ่งทีแล้วโอ้โหนี่ครับโดนแล้วแล้ว warp กลับบ้านอะไรก่อนแล้วผม bye bye เพื่อนโอ้โห แพ้ไฟนี่ถึงแพ้เลยนะต้นกูบอกก่อนมันมาแล้วนะ มันมาแล้วนะมากันบวนเลยนะ เราก็ไม่ได้เกิดอะไรขนาดนั้นด้วยหูดูแล้วไม่เข้าแล้วด้วยครับ ผ่าครับผมนี่ครับผ่าไม่เข้าผ่าเอาคลิปกูได้อยากได้ป้อมกูมากได้ป้อมมากดีนายใส่แม่งด้วยดีนายใส่หน้าด้วยครับผมเป็นไงล่ะฮะแล้วรี skill มาแล้วนะครับ โอ้โหมึงตายไงให้ได้รี skill นะ สุดยอดว่ะ ความสวรรค์นะผมการตายเราได้รี skill นะ ตายยังไงให้มีของฮะ ก็คือฟาร์มไว้ก่อนตายก็ ฟาร์ม
ก่อนฟังไว้ก่อน
ก็แพ้แล้วนะเนี่ย หลังจากที่ขึ้นบาแรกไม่สำเร็จ2
ไอเทม
รอบอะ
ไง
ฮะ มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
เทม มี มึงดูดิ
มึงพูดมึงพูดให้มันตรงไหมดิ
ได้ยินปะ อ๋อ
เทมเพสมีรี skill ครับผม ไนฮาวมีเจาะเกราะกับทวินเบดนะตอนนี้ ส่วนอีกทีมนึงก็ทรงๆครับผมมีแค่ทางด้านของ พีเดเตอร์ครับตอนนี้ที่ดูมี item ที่จะแบบยังไม่เป็นชิ้นอันเป็นอันใหญ่เท่าไหร่ฮะแต่แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับพีเดเตอร์นะฮะ ส่วนทีมเราก็ item ก็ เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าทีมแต่ hero rate เราครับผมเสียเปรียบกว่าเยอะนะฮะ ถ้าเราจบไม่ได้นี่โอกาสโดนจบเองก็สูงเหมือนกันครับ ก็ต้องยืนไกลครับอ๋อมี ulti ที่ไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอค่อยๆขยับเมื่อกี้โดนเปิดไปเรียบร้อยดิ เอานะถ้าเขาดูดิเขาจะล็อกใครถ้าเขาไม่ล็อกเราแม่งก็ล็อกเราตบ
เรื่องกันไปแล้วครับผมนี่ครับแล้วรอยังไง
โอ้โห แบ็คมิดกู เฮ้ยป้อมจะแตกว่ะดิ
โอ้โหโดนฮุกแล้วครับผมแล้วนี่ครับยังไงครับ ulti แล้วครับผม1ทีรี skill วาง2ทีโอ้โห3ทีลงยับยับเอามันไม่ลงวะโอ้โหอันไนโนแมทตีหมดเลยที่ผายเอ้า
มากันทั้งฟาร์มไก่จ้า
โอ้โห
บอกเลยว่าช็อตเมื่อกี้มันกระทั่งฟาร์มไก่จ้า
What kill ระเบิดทีหายหมดเลยนะเมื่อกี้นะโคตรแรง
ใช่ คือช่วยทีมไปก่อนเน้นชนะนะเน้นชนะใส่ไปเลยนะเดี๋ยวทีเด็กกดตัวดำ
โอ้โห
เฮ้ยนี่ยังไม่มีคาถาฟ้าถ้ามีคาถาฟ้านี่ลงกันหัวดับตับไหม
ล่วง เออดิ
บอกเลยมัน
ถ้าเมื่อกี้วางนะเมื่อกี้เนี่ยโดน3ตัว3ตัว2ตัว6นะ ผมเมื่อกี้นึกว่ามีคาถาฟ้าแล้ว เห็นลงมา2ครั้ง ผมไม่เอาบาแหลกต่อเหรอ บาแหลกล่างก็ทันมั้ง
คือมันไม่มีคีปอะเด็กถอยมาก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่าคีปมันไม่มีเราต้องมีคีปถึงตีบ้านได้อะได้หนึ่งทางก็ถือว่าโอ
ไม่เอาเลย อ๋อ ก็ยังดีครับผมรอนะตอนนี้รอคาถาฟ้าจากแบล็กสมิธครับผมน่าจะได้ละ แบล็กสมิธบอกว่ากูใส่ให้คนอื่นไปแล้วนะเรียบร้อยฮะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เขาได้แล้วยัง
ยัง
เหลือแตกอยู่ครับผม มาครบแล้วผมครบองค์ประชุมเรียบร้อยครับตอนนี้ฮะ
ได้แล้วได้
โอเคได้คาถาฟ้าแล้ว ตอนนี้อันตีของเราก็สามารถวางถ้าแบบเมื่อกี้มีจังหวะนะ โอ้โหคาถาฟ้านะหวานเจี๊ยบครับผม โอ้โหเราใส่กันอีกแล้วว่ะ โอ้โหมุมเสียหมดว่ะ โอ้โหไม่ไปช่วยเพื่อนหน่อยเหรอเพื่อนโรแมทบอกไม่ต้องแล้วล่ะ
มันช่วยไม่ได้เด็กจะเอาเวล16เมื่อกี้เลยมานี่
อ๋อ
รอพีดีเลย4 วิ
นี่ไงพีเตอร์โอ้โหพีเตอร์บอกว่าไม่ต้องก็เลือกกูเต็มแล้วล่ะโอ้โหโอ้โหต้นมึงหนีเพื่อนหมดเลยมึงเทเพื่อน
โอ้โห
มึงคนเดียวเลยนี่มึงนับเน้นๆเลย รับแล้วล่ะเนี่ยต้องรับแล้วล่ะ รับสารภาพแล้วเตรียมทนายเลยครับผมวันนี้ครับ โอ้โห
รอ
ไม่มีแบบว่าไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ได้รีเจนด้วยนะ
เออเดี๋ยวเต็มอีกครั้งครับผม แล้วมันโอกาสสวยๆแบบเทมเพสตูดขนาดนั้นมันก็ยากแล้วนะตอนนี้อีกทีเริ่มรู้สึกตัวครับผมและแรมเพจมาเป็นเบดเมลกับกำลังจะออกชังเกนเฮดนะตอนนี้ โอเคค่อยๆตีไปก็ได้ครับ ล็อกเราผมนี่ครับไวไปแล้วครับ เอาหันกลับมาสวนด้วยหันกลับมาสวนด้วยแล้วเพื่อนมาซ้อนนะผมแล้วแบ็กสมิธวิ่งมาผิดด้านตอนนี้โอ้โหแล้วโดนเจาะโอ้แรงเกินนะผมนี่ครับแล้วผ่าแล้วผมหนึ่งทีแล้วผ่าสองทีครับผมล่วงไปแล้วแล้วพีเดเตอร์โอ้โหดูดิโอ้โหดูพีเดครับผมผู้ชมฮะ ตายหมดที่ผาย เล็บในเลย กูบอกให้มึงเอาสองทางแล้วตั้งแต่แรกก็ชนะแล้ว
อีไม่มี damage ตัวกูอะ
โอ้โห ชิบหายแล้ว หยาบแล้วครับผม ริบทายเราฮะ ได้มาทางนึงก็จริงแต่มันไม่รู้สึกว่าได้เปรียบยังไงก็ไม่รู้นะรู้สึกมันจะแพ้ด้วยนะตอนนี้
โอ้ลิทาย BKB ด้วยนะ
ใช่ แรมเพจก็ BKB แล้วโดนฮุกไปแล้วผมเรียบร้อยผมโดนกัดไว้ระหว่างทางเอาแล้วได้บายแล้วครับผมแบบนี้ครับ จะขึ้นเลยหรือเปล่ายัง ภาพตัดกลับมาครับผมที่การปาร์ตี้โต๊ะจีนตรงนี้ผมกำลังจะปาร์ตี้โต๊ะจีนแล้วผมโอ้โหโดนล้นเรียกสอบว่าตอนนี้ผมโอ้โหมีสิทธิ์เป็นขั้นยุบพรรคแล้วที่ผายแล้วเสีย token of life ไปผมไม่รู้ไปเอามาเมื่อไหร่ตอนนี้ไหนหาผมแตกไปหนึ่งก่อนนะ โอ้โหเอาอีกแล้วผมอวตารเสี่ยงคุกกูเอานะครับกูก็เสี่ยงไปกับทุกคนนะผมเสี่ยงทุกวันเอาละอวตารกูยังไงตี มันต้องอย่างนี้แล้วเดวเลอร์ไปไหนล่ะเพื่อนมึงไปไหนล่ะ นี่ครับวันนี้ปรับเป็นแบบ skill แบบว่าเป็นหมู่นะครับมีก็เป็นหมู่เป็นแบบทุกที่นะฮะแล้วแต่เราปรับเลย
ไม่ใช่สามารถเลือกได้นะเฮ้ยเขาเหลือเดโวตัวเดียวโอเคอยู่ไฟเมื่อกี้คือเขามีโทเค็นเว้ยแต่ว่าเรา ชนะแบบงงๆนะไม่รู้ว่าด้วย ดีหรือเปล่านะแบ็คด้านหลังนะหรือว่าทำอะไรผิดก็รอดมาตลอดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ แบ็คมึงนี่ที่แบบว่าเดินที่แบบทำ EP ไปแล้วใช่ไหมทำคลิปไปแล้วใช่ไหม
อ๋อทำไปแล้วของพาร์ทแล้วตอนเรือใหญ่ทั้งคู่อ่ะก็คิดถามเอาว่าหรือเปล่าไง
ก็ของจริงอยู่แล้วครับ โดนฮุกไปว่ะ โนแมดนะผมเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมหันกลับมาตีบ้านก่อนนะเอาจริงอยู่แล้วผมเอาจริงเอาจังในการตีบ้านก่อนคนจริงอยู่แล้วคนจริงคนจริงโอตีต้องละลายหมดแก้วอยู่แล้วคนจริงอยู่แล้ว ต่อครับผมต่อครับต่อเปล่าต่อเปล่าไม่ได้ว่ะฟื้นหมดแล้ว
โอ้แบ็ค หมด
ตื่นหมดแล้วฮะ มาเป็น item อะไรสักอย่างเนี่ยผมมาเป็นใบไม่ปลดอาวุธครับผมเอามาปลดพีเดเนี่ยนะ
โอ้ทั้งทีมอะลิฟไทได้ฮาวพีเดแรมเพจโอ้ปลดได้4เลยนี่คุ้มเลยคุ้มเลยสกิลปลด2รอบไป
ว่ะ
คุ้ม
แต่ว่าต้องให้แรมเพจเขาดูดสวยๆสักรอบหนึ่งนะถ้าเขาดูดสวยนี่คือโอ้โห โดนแล้วผมโนแมดเราฮะตอนนี้ ไม่ใช่ลิฟไทดิเทมเพสขออภัยครับถ้าเทมเพสดูดสวยๆสักรอบหนึ่งฮะทุกอย่างจบแล้วผมดูครับโอ้โหนั่นนี่ฮะ แหมมึงเด็กปั้นไดวะมึงเด็กปั้นไดวะตีเพื่อนกูตบขนาดนี้ผมแล้วเทมเพสก็โอ้โหด้านหลังครับผมพยายามจะทำกับพีเดเตอร์แบบนี้ไม่ได้นะเองทำกับพีเดเตอร์แบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน พีเดเตอร์เริ่มแบบหมดอายุครับผมหมดอายุไขตอนนี้หวดหนึ่งทีแล้ว ulti ไปก่อนนะผมแล้วเข้าโดนนะผมใครเข้ามาโดน ulti นะผมนี่แรมเพจอีกหนึ่งคิวผมรอคิวไปเลย ulti กูของจริงอยู่แล้วไปไหนล่ะครับเพื่อนไปไหนล่ะครับนี่ไม่มี skill นะผมเพื่อนวิ่งมาหาทางนี้ดิเพื่อนมึงก็วิ่งมาทางนี้ดิเพื่อนได้ ulti แม่งแล้วผมเก็บไปอีกหนึ่งครับผมเก็บไปสองแล้วดูซะบ้างขายของจริงดูบ้างดูบ้างหมดครับ เหมือนมึงสนุกคนเดียวไอ้ต้นเกมเนี้ย
<chuckles> เหลือ2คนกูกับเทมเพสอีกแล้วแล้วก็เดโวเจ้าเดิมก็รอดเหมือนเดิมด้วยเดโวนี่
ไม่ใช่มันไม่มา
โอ้โห
มันมาหรือเปล่าวะอุ้ยแต่ว่า buyback ว่ะ
โอ้เขาซื้อตัว
ไนฮาว buyback ว่ะ ต้องกลับเลยเหรอ
ต้องกลับไม่มี damage เลยเทมเพสมันตัวมันจ่ายหมดแล้วอะ
โอ้โห ไม่ไหวครับผมไนฮาวหนึ่งตัวกับ คือเป็น 2-2 นะมันไม่ใช่ 2-1 อะเดวเลอร์กับไนฮาวกับเรากับเทมเพสครับผม ต้องย้ำแค้นนะนี้ ตอกย้ำหน่อยดีกว่า โนแมดเองก็น่าจะมี damage แล้วนะขนาดนี้แล้วนะผมล่วงเลยเวลาผ่านมาเกือบ30 นาทีแล้วนะ30 กว่าแล้วสิไม่ใช่30 ธรรมดานะ จะ35นะตอนนี้ โอ้เจอทุกที่ที่ปักครับผม แหม ดีตรงนี้แหละ
โอ้เขาปักวอร์ดกันแบบเก่งมากแบบปักเยอะมากนะอย่างเมื่อกี้ที่จะไปก็เห็นมาก็มีวอร์ดฟ้าซึ่ง
ใช่
เออแม่งแบบ จริงๆไม่น่าปักแบบ
โนแมดเนี่ย
ไม่ใช่ขนาดนั้นอ่ะใช่ไหม นี่แม่งปักกันแบบว่าทุกไฟที่วางเลยนะ
ก็ดีแล้วผมนี่ชังเฮอ้าวคุ้มแล้ว
อ้าว หนึ่งแตกหนึ่งแล้วแตก
อ้าวด่วนครับด่วนครับอย่างนี้ครับด่วนเลยครับ ด่วนเลยครับผมด่วนเลยครับผมสำคัญนะตอนนี้ผ่าครับเก็บหนึ่งแล้วครับ และอีกตัวชักเทสแล้วด้วยเอาแล้ว พลาดครับอีกทีมพลาดครับ ได้ยินไหมครับว่าอีกทีมพลาดครับ อยู่ๆอีกทีมก็มาตายให้นะครับผม พลาดแล้ว จุดจบของนายล่ะพีเดเตอร์โอ้โหดูครับ อย่างแรงฮะ โอ้โหแล้ววิ่งมาแล้วผมนี่ครับกระเทาะหน้าแว่นหนึ่งทีผมต้องพายเรือยังไงเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนนี่ครับผมตายไปหนึ่งครับแบ็คไม่ตายไปแล้วเดวเลอร์วิ่งมากัดวางอันตีไปผมหนึ่งทีครับผมแล้วก็วางก่อนหนึ่งทีโอ้โหแล้วดูการผ่าผมนี่ครับลงไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็รี skill ผ่าอีกทีครับผมตายหมดนะเพื่อนรูลูกไก่ในกระมือกระเด็นกระดอนโอ้โหมาเป็นปาลีเลยครับผม ปาลีอะไรดีวะลีลีข้าวสารแล้วกัน
<laughs> จิ้ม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  <laughs>
จบแล้วโอ้เป็น
ได้ว่ะ
ใช่เป็นการ
โอ้โห
รีวิวที่แบบว่าอาจจะแบบว่า เขาเรียกอะไรดีอ่ะอาจจะพลิกแพลงบ้างนะผมเอาเป็นสีสันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ 12 kill ตาย 4 assist 21 ครับผมไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสูญสลายบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวัน 3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย